สวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนมื้อนี้ก็อยู่ในช่องยายพันธุ์คือเก่าเด้อจ้ะมื้อนี้ก็มาอัปเดต วงหมอลำแพรวพราวเสียงทอง เพิ่นอั่นไปแสดงอยู่ชลบุรีจ้ะ หนองปรือชลบุรี F C เข้ามาเต็มพี่น้องกำลังหลั่งไหลเข้ามา เล่นสามทุ่ม หนองบือ ศรีศรีราชาชลบุรีพะนะพี่น้อง ไปก็ไปก็ไปฟังแม่แม่ F C เพิ่นคอมเมนต์เนาะจ้ะเนาะ สิบ่ได้เสียเวลาเนาะจ้ะ ขอเสียงคนที่จะรักจะอยู่กับหมอลำ คืนนี้ อีกคืน แน่จ้ะว่าซั่น ขอเสียงผู้ที่อยู่กับหมอลำอีกคืนแน่จ้ะยินดีที่ได้รู้จัก F C ใหม่เด้อจ้าว่าซั่นผู้นี้ว่าสวัสดีค่ะ สวัสดีจ้าทุกคน แสงทองมีหัวหน้าที่เก่ง และสวย สวยด้วยผลงาน ที่แสดงออกมาแสดงด้วยหัวใจ จริงๆ ค่ะ แสงทองเพิ่นมีไอ้หัวหน้าเก่งว่าซั่น หัวหน้าเก่งทั้งสวยเพิ่นว่า <coughs> ขออนุญาต ขออนุญาตดอกดอก เด้อแน่จ้า แน่เด้อจ้า F C ใหม่ค่ะว่าซั่นผู้นี้ว่า F C ใหม่ขออนุญาตแน่เด้อว่าซั่น แม่อยู่ได้ แค่หกทุ่มเด้อจ้าผู้นี้ว่าอยู่ได้แค่หกทุ่ม สวัสดีจ้า มีมาเล่น ชลบุรี บ้างไหมคะผู้นี้ว่าถามว่าสิไปชลบุรีบ่ สวัสดีค่ะ ส่งกำลังใจให้ทีมแพรวพราวเสียงทอง รับชมจาก ระยองจ้า สวัสดีจ้า มุกตกเบิดมือว่าซั่น มุกดาหารบ่ตกเบิดมือนี่เพิ่นว่ามุกซื่อๆเพิ่นเขียนไว้มุกเฉยๆ ตกเบิดมือเลย อยากไปดูจังเลย เมื่อคืน ไปดูสาวน้อย สนุกมากว่าซั่นผู้นี้ว่าไปเบิ่งสาวน้อยเมื่อคืนสนุกมาก สวัสดีจ้า ปลอดฝนไหม อีสานบ้านเฮาตก ทั้งวันเลย เจอกันในกลุ่มค่ะ ผู้นี้ว่า สวัสดีค่ะ F C ใหม่ มาแนะนำตัวค่ะ หัวเราะฮิฮิเพิ่นว่า F C ใหม่ ขอแนะนำตัวเพิ่นนะ มาให้กำลังใจจ้า สวัสดีค่ะ เมื่อคืนนอนตีสามนอนเบิ่ง มื้อนี้ไหวบ่น้อคืนนี้ว่าซั่นผู้นี้เมื่อวานนอนเบิ่งตีสามเบิ่งตีสาม เมื่อคืนทั้งหลับทั้งตื่นเลยจ้า มามาเด้อ งาน สัญญาบ้านน้อง ตีหนึ่ง ตีหนึ่งเจี๊ยบเจี๊ยบอะนะ พรุ่งนี้ที่ไหนคะ สวัสดีครับ เลิก เลิก นกพาฝนตกทั้งวันเลย เรื่องนกท่าฝนตกทั้งวันเลยว่าซั่น สุดยอดจ้า ฮ่าฮ่า บ้านหกโมงเช้า คืนนี้คือสิบ่ไหวว่าซั่นผู้นี้ว่าฮ่าฮ่าคันหกโมงเช้าคือสิบ่ไหวพะนะ เสียดายจังเลยค่ะ วันนี้ไม่ได้ไปดูเลยค่ะ บ้านอยู่ข้าง บ้านอยู่ข้างๆวัดเจอกันจ้า เมื่อคืนฝนตก ฝนกะตกเด้ว่าซั่นผู้นี้ว่า ชอบมากเลยเพลงนี้ เพลงหากินข่อยเลยละ มา มางานทุกคืนเลย เลยเหรอคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ อยากไปเบิ่ง เริ่มกันกี่โมงคะ สวัสดีค่ะ พี่นุช เริ่มกี่โมงคะ เริ่มกี่โมงคะว่าซั่นมิตรถามมาเริ่มกี่โมง ตามไปอีกค่ะว่าซั่นผู้นี้ว่าสิตามไปอีก ขอให้ปังปังจ้า สวัสดีจ้า สัญญาณบ้านน้อง เอาวันนี้วันไหนคะ น้องมีคนสวย ขอให้ปังปังจ้า รอแน่เด้อรอรอแน่เด้อจ้า กำลังสิไป ฝนตกไหมน้อ เสียงดีคัก เสียงดีคักว่าซั่นว่า สวัสดีจ้า วันนี้งด งดเด้อว่าซั่นผู้นี้ว่า วันนี้งดเด้อ กะโหลกหลาย เมื่อคืน กระดกหลายเมื่อคืนนี่เพิ่นว่า มื้อนี้เลยงดพะนะ กำลังไปดูจ้าแม่แพรว สวัสดีค่ะ แสดงที่ไหนคะคืนนี้ สวัสดีค่ะ ทีมงานแพรวพราวเสียงทองทุกคนนะคะ ชมจากโคราชเด้อจ้า ฝนตกไหมคะ นุชจี้ น้องนุช พี่ซื้อเมื่อวานดูได้สองวันใช่ไหม ซื้อมื้อวานเบิ่งได้สองมื้อแม่นบ่เพิ่นว่า ม่วนม่วนเด้ สวยทุกท่านเลยหล่อทุกคนจ้า สวัสดีค่ะ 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 แต่ละคนพี่น้อง สวัสดีค่ะ น้องนุชจะรอดูที่รามสองค่ะ วัน วัน ค่ะ วันที่สิบสี่พฤศจิกาเดือนหน้าเนาะจ้ะ โอ้ ผู้นี้ว่าสิรอเบิ่งอยู่อันพระรามสองพะนะ สวัสดี สวัสดีเด้อจ้า น้องนุช ชี่ น้องหมีและน้องๆ ว่าซั่นผู้นี้ว่า สุรินทร์ตกแต่เช้าปอดกลางวันมันตกแต่ยามเช้าสุรินทร์ว่าซั่น เติมให้แล้วค่ะ ไม่ ไม่ได้ดูค่ะ แต่เธอให้นะคะ ชอบน้องเพลงค่ะ สวัสดีค่ะ รอชมจ้า สวัสดีค่ะ ชมจากกาฬสินธุ์จ้าว่าซั่นผู้นี้อยู่กาฬสินธุ์ ชมจากศรีธรรมราช นครศรีธรรมราชจ้า ผู้นี้ โอ้ ชมอยู่ไกลอยู่นี่เนาะ ศรีธรรมราช สวยงาม บอสแพรว บอสแพรวสวยงามสันชม รับชมที่อรัญประเทศค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทักทายค่ะ ส่งกำลังใจให้ทุกคน รักๆจ้า คุณว่า จะรอดูที่รามสอง วันที่สิบสี่พฤศจิกาผู้นี้ก็ว่าสิรอเบิ่งอยู่รามสอง คนน้อย คนน้อย คอยช่วยเหลือกันดีดีมาก น้องเปิดเทอมวันไหนคะ เมื่อคืนม่วนแฮงค่ะ อุบลฝนตกทั้งวันค่ะ จังหวัด สวัสดีค่ะ สุดยอดจ้า ติดตามเบิ่งอยู่ตลอดเด้อจ้าครับ ให้อ้ายร้องเพลงหมีแพนด้าแน่จะแน่เด้อจ้า น้องนุช ชมจากสระแก้วค่ะ กำลังใจส่งไปช่วยค่ะว่าซั่นสวัสดีทุกคนว่าซั่นโอ้ยมีแต่คนให้กำลังใจเนาะจ้ะมันอยู่คนกำลังออกไปกำลังออกไปล่ออยู่กำลังออกไปนะจ๊ะอยู่ศรีราชาชลบุรีนะจ้าหนองปือเด้อมื้อนี้ คนหลายคักกำลังหลั่งไหลเข้ามาเพิ่นแสดงสามทุ่มเนาะจ้ะก็เริ่มวันนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ก่อนเด้อจ้า เดี๋ยวมื้อหลังเจอกันใหม่เด้อจ้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย